ว้าว ว้าว ใครเรียกนายไก่อ่ะ <laughs>
นะ
ใครเรียกนายอ่ะ
มา
ว้าวนิวมีลูกคนที่สอง
มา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 
เข้าดิ
กัปตันมันจะเล่นอ่ะจะเล่นหัวไอ้อะไรวะ ไอ้เอเรียวอ่ะ
คืออะไรวะ
รถไฟอ่ะ รถไฟอ่ะ
อ๋อ ไอ้เฮียเราจะคุยยังไงอ่ะแชทกลุ่มก็ไม่มีแล้ว
หน้ากลุ่มนี้ ยากตรงไหน
มึงจะสร้างเพิ่มอีกเหรอ
ก็เอาไอ้กรออกกลุ่มแล้วโทรกันเองนะแล้วไอ้กัปตันเข้ามา
อะไรวะไอ้กัปตันกับไอ้กรไม่ถูกกันเหรอ
ไม่ ไอ้กร มันไม่เล่น
อ๋อ ว้าว ว้าวแป๊บนึง
ไม่แหละความแน่นอน
แป๊บนึง ลองเปิดเพลงดูดิ อ๋อโอเคปกติ ปกติ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย มันเลี้ยวยากแปลกๆวะ เฮ้ย กูปิดไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ไม่มีตัวเหี้ยอะไรนะไม่มีตัวเหี้ยอะไรใช่ไหม ไม่น่ามีอะไรเนาะไม่น่ามีอะไรเนาะ ขับไปเลยแล้วกัน
เลี้ยวขวา
ขวาพ่องอ่ะ เอ้ยแหลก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  อ๋อ นี่ น่า ปิดเพลงไม่ได้เหรอ กูอยากจะปิดเพลงชิบหายเลย อันนี้ไม่มีคนห้อยโหนนะ ฝั่งนี้อ่ะ โอเคปกติ
นี่
เฮ้ยฮะไอ้เหี้ย อีเหี้ย
F F กด F
อีเหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเนนห้องอ่ะเดี๋ยวกูก็ตบหัวทิ่มเลยสัตว์
ไม่ใช่อย่างมันอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่มีอย่างอื่นหรอ
ไม่ปกติ
คนไม่ปกติเลยเลือดเหลืองเหลืองเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ปกติเลยอันนี้
เลือดเหลืองขนาดนี้ปกติอยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยกระโดดซะโอ้โหเกินไปว่ะ แป๊บนึง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดเกาะซะขนาดนี้ปกติก็แปลกละ ไอ้เหี้ยเนนพ่องอ่ะ ขวาปกติ ซ้ายว่าไง ไม่มีอะไรเนาะ ดูดิ ไม่มีตัวเหี้ยอะไรนะ
ติดี
ตัวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย ไอ้นิวไอ้เหี้ยกูเจอตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เมื่อกี้ เฮ้ย กูว่าไม่ปกติไม่ปกติรถมันเลี้ยวไม่ปกตินิว ไอ้นิวรถมันเลี้ยวไม่ปกติด้วย
เฮ้ย
กูพุ่งชนได้ป่าวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยพุ่งชนได้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันมีปุ่มเริ่มใหม่
ดีนะ
กูลองปล่อยไว้ดิถ้าปล่อยไว้มันจะเกิดใหม่เอ้ยนิวปล่อยไว้แล้วเกิดใหม่วะนิว ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเจอตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เดี๋ยวกูยังคาใจอยู่เว้ย แล้วเพลงแม่งปิดไม่ได้วะหรือว่ามันบั๊ก
เพลงอะไร
กูรู้ละไอ้สัตว์ทำไมเพลงถึงปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยเนี่ย แป๊บนึงเมื่อกี้กูคาใจเว้ยตรงเนี้ย
เกมก่อน
มันไม่มีอะไรแน่นะมันไม่มีไอ้เหี้ยแสดงว่าเมื่อกี้อ่ะกูเลี้ยวไปทางขวาถูกแล้วแต่กูนึกว่ามันชนป้ายได้ไง
เนี่ย
กูนึกว่ามันจะชนป้ายได้ไอ้ป้ายเนี่ยป้ายตรงเนี้ยกูนึกว่ามันจะชนได้ไงกูก็เลยขับพุ่งชนแม่งเลย อ้าวไอ้เหี้ยเลี้ยวผิด
เอา
คนขับนอนน้อยเหี้ย ซ้ายไม่มีอะไรแน่นะโอเค ต้นกล้วยไม่มีนะ ด้านขวาว่าไงไม่มีนะโอเค
เดี๋ยวเล่นไหมเดี๋ยวเล่นไหม เดเรียวอะเคยเล่นไหม
ฮะ
เดเรียวอ่ะเคยเล่นไหม
อะไรวะ
ไอ้ซอมบี้อ่ะรถไฟอะรถไฟ
อ๋อเออเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น แป๊บนึงเอาตรงนี้ให้ผ่านก่อนกูว่ามันไม่ได้ยากเว้ยมันไม่ได้ยากเท่าแบบไอ้ของจริงเว้ยของจริงกูก็ซื้อได้แต่กูไม่อยากซื้อไงกูเก็บตังค์อยู่เฮ้ยไอ้เหี้ยไฟสีแดงอีกแล้วไฟสีแดงอีกแล้ว กูจำได้เหี้ย ไม่มีตัวเหี้ยอะไรนะ ไอ้เหี้ยกูแบบกูไม่อยากเอาหัวโผล่ออกไปเลยเว้ย
เออ
<laughs> เฮ้ยแต่มันเล่น3คนได้นี่หว่าไอ้อันเนี้ย3-4คนได้นี่หว่า
เออ ใช่แต่จะเล่นเล่นเดียวเนี่ย
อืม มันมีตัวเหี้ยอะไรห้อยนะ ตรงนี้อ่ะ มีไหม
ไม่มี
เอ้ยเดี๋ยว เหี้ยมีไฟด้วย ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
มันตอนแรกมันเป็นไฟคุยแล้ววะ <laughs> ชิบหายแล้วนี่ เหี้ยชิบหายแล้วนิวแม่งมีไฟด้วย เอาเป็นว่า อันนี้ถูกแล้วกัน ปกติ เอ้ย ฮะ
เฮ้ยเกือบ
ฮะ <laughs> ฮะ อะไรอย่างง
ตกตกตก
เดี๋ยว เราต้องเช็คไฟใหม่
ไปไปไป
เพลงอ่ะ
เฮ้ย
โอเค ขวาปกติไหม ปกติ ซ้ายอะว่าไง
ปกติปกติไม่อะไร
โอเค
เก้าอี้อ่ะ
ตรงนี้มึงดูซ้ายกูดูขวา
ไม่มี
ขวาปกติ
มีกล้วยมีกล้วย
ฮะ
วางเลย
มึงพูดอะไรวะ ขวาหรือซ้ายอะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
เออโอเค เอ้า
นี่ไงช่วยเป็นหนึ่งดวง
ฮะ
อะไรอ๋อไม่ได้แค่ดูไอ้ตรงอันนั้นหรือเปล่าอ่า ให้ดูอย่างอื่นด้วยนี่
กูว่าอาจจะต้องดูอันนี้ด้วยว่ะป้ายเนี่ย เออ
มันมืดเกินแล้วมองอะไรไม่ค่อย
หรือว่ามันต้องดูสีด้วยวะ
ให้อย่างอื่นด้วยไม่ใช่แค่ดูศาลา
ฮะ
อย่างอื่นด้วยไม่ใช่แค่ศาลาอย่างเดียว
อืม ปกติแหละ กูรู้สึกว่า อะไรวะเกมนี้มันดูหน่วงๆยังไงไม่รู้อ่ะ ไปปกติเอง ปกติ ขอเช็คขวาป้ายอ่ะ บางจากโอเค เช็คขวาศาลาถูกต้อง เฮ้ยเหี้ยกูจะเช็ค FPS แล้วอ้าวอ้าว แม่งอ่ะ
ดีแล้ว
โอเคกูรู้เลยอันนี้รู้เลยง่ายๆเลย ห้องอ่ะ ไอ้เหี้ยให้เห็นแค่ภาพกูยังพอว่านะสัตว์ มาทั้งเสียงมาทั้งสี
เออ
อ้าวอ้าว
เออ
เช็คไฟ เฮ้ยเหี้ยมึงหันมางี้ดิ อ้าวบังคับยากเว้ย บางจากนะแน่นะวี ขวาไม่มีตัวเฮียอะไรห้อยอยู่ใช่ไหม หวังว่าจะเป็นแบบนั้น โอเคนิวไม่ปกติด่วนด่วน
ปีดิ้งพาเลนหรือเปล่าแก
<laughs> กูไม่รู้กูขับแล้ว อีดปกติ
ทางซ้าย
โอ้ยแหลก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  อ้าว อ้าวเดี๋ยวลืมเช็คเพลง โอเคเพลงถูก ไฟอ่ะ โอเคไฟ ไม่มีอะไรอีกไหม เช็คก่อนไม่มีตัวที่อะไรอยู่บนหลังคานะ โอเค ซ้ายเอาว่าไง
ผมออกมาข้างนอกอยู่เป็นนะ
มีตัวเหี้ยอะไรไหม ไม่มีเนาะ
ไม่มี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 เลย
มีไหมฝั่งมึงอ่ะ
โอ้ย
ฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อเฮ้ยไอ้เหี้ยมีกล้วยตรงนั้นด้วยวะ <laughs>
ไม่มีมันมีแล้ว
ไอ้เหี้ย กูคิดว่าน่าจะถูกนะ กูคิดว่าน่าจะถูกนะเพราะกูน่าจะตาดีอยู่นะ เหี้ย เช็คไฟก่อนเช็คของในรถ มีเหี้ยอะไรอีกไหม มีแค่วิทยุเนาะ โอเควิทยุถูกต้องไม่มีเหี้ยอะไรแล้วใช่ไหมโอเคในรถไม่มีเหี้ยอะไรละขับเลยแล้วกัน ป้าย โอเคบางจากถูกต้อง ขวาว่าไง ไม่มีตัวเหี้ยอะไรห้อยเองนะ
ไปดิ
อ๋อเหี้ยกูนึกว่ามีตัวเหี้ยอะไรนั่งอยู่บนไอ้ศาลาพ่ออ่ะ
พี่นั่งอยู่
มีตัวเหี้ยอะไรไหม มีไหม
มี
ฮะ
ไม่มี
อ๋อ เฮ้ยสมมติข้าง
โอเค
กูเช็คก่อน
ปกติปกติเลยไอ้
ที่ขวาไม่มีใครยืนวะ
ภูเขาตรงนี้ด้วยนี่เราต้องดูภูเขาด้วยนี่โอ้ลืมเลย
เออไอ้เหี้ย
ทางขวา
ฮะ
ไปเลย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 
อ้าว
อ่า
เช็คไฟ ไฟปกติ
ไปเลย
วิทยุ
ทีวีไปเลยไปเลย
ปกติพระหลวงพ่อผีบ้าปกติ แต่กูอะขับไม่ปกติละ ไอ้นิวเอาอีกแล้วเหรอนิว
ไม่ปกติไม่ปกติ เลี้ยวขวาเลย
นิวกูว่ามันวิ่งกูคิดว่ามันจะวิ่งมาว่ะไอ้เหี้ยเหมือนในคลิปอะ
นะ
กูว่ามันวิ่งมาว่ะนิว
ลองแง้มออกไปดูดิ
ไอ้เหี้ยไม่มาเว้ย แต่ยังไงผิดปกติอยู่ดีเหี้ย
เยอะไปต่อดิ เลี้ยวขวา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 
ยังไงก็ผิดปกติอยู่ดีเหี้ยมันคงไม่มีใครมาเดินหรอกไอ้สัส เฮ้ยเดี๋ยวตี 5อ๋อเออโอเค เช็คไฟ ไฟถูก เพลงอ่ะ โอเคเพลงถูก
นะ
มีอะไรอีก ฟังจากถูก
ผมละ
ศาลา ไม่มีตัวเหี้ยอะไรนะ โอเค ซ้ายเอาว่าไง
ปกติเอ้ยปกติปกติ
ไฟมีไหม
ขึ้นมาดู
ไฟมันมีไหม
มีปกติเลย
โอเค
ขึ้นมาเป็นผีเปรตเลย
นานๆอีก เอ้ยเหี้ยไม่ปกติแล้ว ผีตานีนี่
มันยืนรับ แต่
ผีตานีนี่ <laughs>
นี่
อ๋อ แหลกเว้ยเหี้ยแม่งแหลกแปลกๆไม่ปกติ
เอาแล้ว
เดี๋ยว อันนี้เราต้องดูอะไรไปเนี่ย
ไม่รู้ไปดูก่อนน่าจะต้องดูแหละ
กลัวไม่ต้องดูละมั้ง เพลงแบบนี้กลัวไม่ต้องดูละมั้ง ไหนกูอยากรู้จังเลยตรงนี้คืออะไรอ๋อไอ้เหี้ยกูนึกว่าสวนสัตว์ห้องอะ
มีวัดด้วย
เป็นวัดไอ้เหี้ย
เออ เหนียว
โอ้ยเหี้ยแต่มันก็ ฮะ อันนี้คืออะไรอ๋อฮะ เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้พวกเหี้ยนี่คืออะไรเนี่ย
เจ้า เรียกคนทำ เออ
อ๋อ
ไอเดียเจ้าของไอเดีย
ก็ทำได้ดีอยู่นะ
เข้ากลุ่ม